อะไรที่น่าสนใจนะ
มีของเอกอันนึงแล้วก็ของ
เคสมีว่าคนร้ายไปหาตัวผู้เสียหายถึงบ้านค่ะ
เอกเอาไปยังอ่ะ
อืม
งั้นของเจอ่ะ
ก็คือวันแรกวันที่หนึ่งโทรมาแจ้งว่ามีพัสดุตกค้าง มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด และบอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแล ต่อมาวันที่สองมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเคาะบ้าน บอกว่าเนี่ยถ้าบัญชีคุณเนี่ยโดนตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ย จะโดนอายัดเงินทั้งบัญชี คุณป้าก็ตกใจไปธนาคาร เอาเงินรวมใส่บัญชีเดียวไว้เรียบร้อยตามที่โจรบอก โจรบอกอะไรให้ทำก็ทำ กลับมาบ้าน โจรก็ไปโหลดแอปลง เพราะว่าคุณป้าไม่มีแอปอายุ แปดสิบสาม ปีแล้วค่ะ
อืม
โจรก็โหลดแต่ว่า อ่าแบงค์แบงค์มันกำหนดว่าโอนผ่านแอปได้แค่วันละสองล้าน โจรก็เลยโอนไปล้านเก้าแล้วก็บอกคุณป้าว่าอีกวันเดี๋ยวมาใหม่นะ วันนี้ยังไม่เสร็จคุณป้าห้ามบอกใครเด็ดขาดความลับระดับชาติ ไม่งั้นทุกคนที่รู้เรื่องจะซวย วันถัดมาโจรมาเคาะแต่เช้าแปดโมงเช้า มาโอนเงินส่วนที่เหลือ แล้วก็บอกคุณป้าว่าเรียบร้อยแล้วคุณป้าสบายใจได้ คุณป้านอนคิดอยู่ แล้วก็ไปถามธนาคาร ธนาคารว่าคุณป้าโดนหลอกแล้ว เงินหายไปหมดเลยที่เก็บมาไว้เกษียณสามล้านหกเรียบ
อืม อืม อันนี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เคาะประตูหน้าบ้าน
เคาะประตูหน้าบ้านเลยค่ะ ไปถึงบ้าน
โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับโอเคครับ
<laughs> ค่ะ
โอเค